พ่อค้าหาบเล่มาขายที่วัดนะครับ
ฮะ
ท่านเขาว่ามาขาบมาขายท
ครับ
ีนี้หลวงท่านพระท่านก็ซื้อไปเลี้ยง
ฮะ
ไว้ประมาณ10 กว่าตัว
ครับ
เลี้ยงไว้พอใหญ่แล้วก็ไม่อยู่
ฮะ
ก็เลยใหญ่ขึ้นมาก็หนีไปตามน้ำหมดทีนี้ก็มาเลยท่านหลวงพ่อก็เลยตัดหาง
ครับ อืม
ท่านตัวนี้ไว้แล้วก็ตัดหางมาฝังไว้ที่หนองแล้วก็ทำพิธี
อืม ฮะ
ใส่สัตว์ ทำพิธี เขียนยันอะไรไว้ตัวหนึ่งนะครับก็เลยเหลือตัวนี้ก็
ครับ
ทีนี้ก็เลย ชาวบ้านก็เลยนับถือแต่ถ้า
อืม ฮะ
มีคนมามีอยู่ครั้งหนึ่งที่คนต่างจังหวัดมาเห็นว่าอยากจะกินอยากกินก้อยแช่อยากว่ากินก้อยแช่
ฮะ
หลังจากนั้นเลยปวดท้องไปไม่ได้เลยครับอันนี้เรื่องจริงครับนะ
เหรอฮะ
ครับว่าอยากจะกินก้อย อันนี้ก็เลยป่วยไปเลยปวดท้องไปเลย
ครับ
ถ้าหมอลำแต่ก่อนนี้หมอลำมีหมอลำมาแสดงในงานวัดนี่ถ้าไม่ได้มาบนบานนี่จะเล่นไม่ได้เลย
ฮะ อืม ฮะ
เครื่องไฟก็ดับ
โอ้เหรอฮะ
ฝนก็ตก
ฮะ แล้วโทษนะฮะผู้ใหญ่ฮะถามข้างๆกำลังทำอะไรกับหลวงพ่อฮะน่ะ
<laughs> เด็กครับ
เอ๊ะผู้ใหญ่เคยลองให้คนอื่นเรียกขึ้นมาจากน้ำไหมคะ
ว่าไงนะครับ
เคยลองให้คนอื่นเรียกขึ้นมาจากน้ำไหมคะ ตอนเรียกขึ้นมาจากน้ำเนี่ยผู้ใหญ่ทำได้คนเดียวหรือว่าในหมู่บ้านเนี่ยจริงๆมีท่านอื่นๆที่
อุ้ย
ส่วนมากคนไม่กล้านะครับ
ทำได้อีก
คนไม่กล้า
อ๋อ
คนกลัวท่านก็เลยคนไม่กล้าแต่ผมเคยสนิท
อืม ครับ
กับท่านมาตลอดเคยมาบวชอยู่ที่วัดก็เลยคุ้น
ฮะ
อ๋อ
เคยกับท่าน
ครับครับเอ๊ะทุกวันไหนนะฮะที่ต้องเอาท่านขึ้นมาจากน้ำแล้วก็มารดน้ำแห่ไปรอบหมู่บ้านฮะ
มาเทศกาลสงกรานต์ครับเพราะว่าช่วงนั้นเป็นหน้าเทศกาลประเพณีบุญหลวงพ่อคำ
สงกรานต์ ฮะ
ค่ะ
ครับ
โอ
ประเพณีบุญ
้ ฮะ
หลวงพ่อคำตลอดจะได้มี รถหลังจากรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุก็มีการรดน้ำดำหัวท่าน หลวงพ่อจระเข้ด้วยครับ
ครับครับแล้วเนี่ย
ทำพิธีรอบหมู่บ้าน
ชาวบ้านเชื่อกันว่ายังไงบ้างฮะที่เอาน้ำเอาอะไรไปทำพิธีอะไรยังไงเนี่ยผู้ใหญ่ฮะ
ก็มี ท่าน แบบศรัทธานะครับแบบศรัทธาท่านก็เลยต่างความเชื่อไปต่างๆ
อืม ครับ ครับ
ความเชื่อมีลงทางโรงเรียนนี่เราก็มี ได้เอาประวัติของหลวงพ่อไปออกไปแข่งระดับประเทศก็ได้มารางวัลที่หนึ่งในโรงเรียนสตรีก็ได้
อืม ฮะ
ค่ะ
มา บนบานมาเลี้ยง
โอ
อ๋อ
้
เอาไปแข่งที่กรุงเทพนะครับที่โรงเรียนสตรี
ฮะ
ชัยภูมิปรากฏว่าได้ที่หนึ่งทางโรงเรียนก็มาจัดพิธีอย่างใหญ่เลย
ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับในหนองเนี่ยมีอยู่ตัวเดียวใช่ไหมฮะ
ครับมีตัวเดียวครับตัวเดียวก็ประมาณ50
โอ้
กว่าปีนะครับมา
โอ้
อืมเห็นว่าใครเคยไปลบหลู่แล้วเป็นยังไงนะผู้ใหญ่ฮะ
62 ปี 62 ปีนะครับว่าไงนะครับ
มีคนเคยไปลบหลู่แล้วเป็นยังไงนะผู้ใหญ่
ว่าไงนะครับ
มีเห็นมีข่าวว่าเคยมีคนไปลบหลู่
เคยมาลบหลู่
ฮะ
ว่าอยากจะกินก้อยจระเข้
อ๋อ ฮะ
พอดีก็ปวดท้องเลย
โอ้โอ้โอ้
ค่ะ
ฮะ
แต่ถ้าเป็นงานวัดเนี่ยงานถ้ามีหมอลำมาแสดงถ้า ไม่คารวะก็ฝนตกเกิดอาเพศเว้นต่างๆหมอลำพระเอกนางเอกนี่เล่นไม่ได้
โอ้ ฮะ เหรอฮะ
ค่ะ
ครับต้องมาบนที่ศาล
โอ้ ฮะ
มีศาลท่านอยู่กับที่วัดนะครับ
ครับ
อ๋อ
มีศาล หลวงปู่คำมีโลก
อืม
ค่ะผู้ใหญ่คะเวลาเชิญ
คารวะ
ท่านกลับลงไปอยู่ในน้ำเนี่ยนะคะเรียกตามชาวบ้านเลยนะคะ
ฮะ
ผู้ใหญ่ต้องเชิญลงไปหรือว่าถึงเวลาท่านจะลงไปเองคะ
ครับลงไปเองครับ
อ๋อ
ท่านจะลงไปเอง
อ๋ออย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าเราเสร็จพิธีเราก็ลาท่านแล้วแยกย้ายเดี๋ยวท่านลงไปเองเหรอฮะ
ครับลงไปเองครับแล้วท่านก็ขึ้นมาอยู่บนถนน
โอ้
นี่แหละครับ
เหรอฮะ
ขึ้นมาบนถนนคอนกรีตถนนหมู่บ้าน ถ้ามองรถมาก็รถกลับรถก็แยกทางให้ท่านท่านก็อยู่อย่างนี้แหละตลอด
คือบางทีขึ้นมานอนบนถนนเลยแล้วรถเห็นปุ๊บก็หลบรถถูกไหมฮะ
ครับ ครับครับคนหลบ
อ๋อเอารถก็เลี้ยวหลบไปไม่
ครับ
ไปทำอะไรท่าน
ครับ
อันนี้ในหมู่บ้านนี่เขารู้จักกันหมดดีนะฮะ
โอ้รู้จักแทบจังหวัดชัยภูมิเลยครับ
แทบจังหวัดชัยภูมิเลยนะ
ครับรู้จักกันทั่วละ
โอ้ ฮะ
ครับ
เอาละครับเอาละฮะผมเห็นอย่างนี้ก็ไม่ค่อยกล้าลบหลู่ด้วยนะฮะ
ค่ะ
เอาละครับขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ฮะเช้าวันนี้ครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับเอาละรบกวนท่านมานานพอสมควรแล้วนะฮะ
ครับ
เอาละฮะคุณกิติกาฮะนี่เป็นโอ้ย
ค่ะ ก็เป็นวิถีชาวบ้าน
นี่ฮะท่านขยับแล้วนะฮะเหมือนท่านได้ยินเลยนะฮะ
ค่ะ
ปล่อยท่านสิฮะ บอกผู้ใหญ่ฮะ ไม่ต้องไปช่วยฮะ ปล่อยเลยฮะ แล้วก็แยกย้ายเถอะครับ นะฮะ อุ้ยคุณกิติกา
โอ้โห
พอบอกว่ารบกวนท่านพอแล้วขยับเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่นี่เป็นวิถีชาวบ้านนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ
คือเรื่องเล่าเช้านี้เราพยายามที่จะมีเรื่องอย่างนี้ไม่ได้ต้องการให้ท่านผู้ชมไป งมงายอะไรยังไงแต่ว่านี่เป็นวิถีชาวบ้านซึ่งมันก็สะท้อนออกมา
โอ้ท่านจะไปแล้วนะคะคุณสรยุทธ
ขาดปากคำผมเพื่อสักครู่
ท่านจะลงน้ำแล้วค่ะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ท่านไปแล้วนะคะ
ตะกี้ท่านนิ่งอยู่ตั้งนานนะฮะ ซี่โครงไก่ท่านก็ไม่ขยับเลยนะฮะ
ค่ะ โอ้โห
แล้วกลับเลยฮะ
แล้วชาวบ้านเขาจะไม่เชื่อได้ยังไงล่ะคะ
นี่เป็นภาพสดๆนะฮะท่านผู้ชมครับ ผมพูดพอดีคำเลยนะฮะคุณกิติกาฮะ
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ เอาแหละคุณผู้ชมนะคะ
นั่นฮะคุณกิติกาครับ
ลงน้ำแล้วค่ะ
การเมืองเข้มข้นเอาไว้รอสักนิดหนึ่งเถอะฮะ ลงไปแล้วครับ เอาละฮะ
บ้านโนนแดงนะคะที่ชัยภูมิ
รู้จักกันแทบทั้งจังหวัด
แต่อย่าไปรบกวนท่านมากนะอ่ย่าไปรบกวนท่านมากค่ะ
นี อย่าไปรบกวนท่านมากฮะ เอาละครับ โอ้ย โอ้ย ท่านลงจริงๆนะฮะ
เราร่วมกันส่งเลยดีกว่านะคะ
อ้าว
ค่ะ โอ้ไปแล้วค่ะ
อุ้ย เอาละฮะ เอาละฮะ ลงไหมฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่คือวิถีชีวิตชาวบ้านที่บ้านโนนแดงตำบลโนนแดงอำเภอบ้านเขาว่าวนะฮะ
ค่ะ
จังหวัดชัยภูมิครับพักตรงนี้ครับเดี๋ยวกลับมาฮะ